เอาละครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมมาพบกับ HelloRiki นะฮะอยู่อยู่ในช่วงของการรีวิวแนะนำสินค้า gaming gear นะครับผม ก็วันนี้จะมาแนะนำหูฟังนะครับ ตัว BREXXON นะครับ HP แปดสามศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ เป็นหูฟังมาใหม่นะฮะ แล้วก็ดีไซน์นะครับ จะมีเหมือนรังผึ้งนะครับ ก่อนที่จะเห็นแบบข้างในฮะ จะมีไฟเป็นลักษณะรังผึ้งนะฮะ นี่อย่างสวยนะฮะ ตัวหูฟังตัวนี้นะฮะ แน่นอนมีประกัน สอง ปีนะครับ ประกัน สอง ปีนะฮะ แล้วก็ detail รายละเอียดนะฮะ ก็จะอยู่ด้านหลังเหมือนเดิมนะครับ เช่นเคยนะครับผม ก็จะมี เอ่อ ตัวดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ด้วยนะฮะ ตัวนี้ก็สามารถปรับ เอ่อ detail ของไฟหรือรายละเอียดได้นะครับผมใน ดับเบิลยู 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 ดอท signal support นะครับ ดอท คอม อ่า โทษทีฮะ ดับเบิลยู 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 ดอท signal sport ดอท คอม support นะครับ โอเคฮะ ด้านหลังก็จะมีบาร์โค้ด แล้วก็มี Facebook Fanpage นะฮะ แล้วก็ Channel YouTube ของทาง Signo นะครับ โอเค เรามาแกะกล่องด้านในกันเลยแล้วกันนะฮะ อ่า ลืมบอกไปนะ ตัวนี้เป็น เจ็ดจุดหนึ่ง Sound นะครับผมก็แจ่มเลยนะฮะ เป็นแบบ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ เป็น Ultra Light ด้วย มีรีโมทในตัวนะฮะ แล้วก็ตัวหัว ยู เอส บี เป็น สองจุดศูนย์ นะครับ โอเค มาดูภายในกล่องกันนะฮะ ภายในกล่องของตัว BREXXON นะฮะ เปิดมาเลย ชิปด้านในครับ เนี่ย ตัวหูฟัง นี่เป็นสติกเกอร์ครับผม สติกเกอร์ e-sport นะครับ แล้วก็ใบรับประกันนะครับ ใบรับประกัน สอง ปี โอเคครับ หมดแล้วนะ ในกล่อง โอเคครับ มาดูตัวหูฟังกันนะฮะ โอเค อันนี้เป็นถุงนะ โอ้โห ซีลอย่างดีนะ ก็กันการกระแทกนะครับ หรือว่าการทำให้เกิดการเสียหายนะครับ เวลาซื้อใหม่ๆจะเป็นลักษณะแบบนี้หมดเลยนะครับ อ่ะ ตัวสายนะฮะ ก็ออกมายาวนะครับ มีตัวรีโมทให้ด้วยนะฮะ รีโมทก็เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็ในเรื่องของปิดไมโครโฟนอยู่ตรงนี้หมดเลยนะฮะ ปิดไมค์แล้วก็ปรับสีไฟนะครับ เป็นแบบไฟ อาร์ จี บี นั่นเองนะฮะ แล้วก็ตัวไมโครโฟนนะครับ มีฟองน้ำสามารถถอดออกได้ด้วยนะฮะ ตัวหูฟังด้านในนะ ก็ยังมีโลโก้นะฮะ โลโก้ Signo E-Sport นะครับ ด้านในสองข้างเลยนะครับ นี่สามารถบิดบิดก้านด้านบนได้ด้วยนะ ก็จะคืนรูปนะฮะ ตัวสายนี่แน่นอนนะ ความยาวเกิน สอง เมตรนะครับ แน่นอนเกิน สอง เมตร โอเค เดี๋ยวเรามาลองเสียบไฟดูนะฮะ ว่าไฟของตัวนี้จะเป็นอย่างไรนะฮะ สักครู่หนึ่งนะ อ่ะ มาแล้วครับผม หลังจากที่เสียบไฟนะครับ โห โลโก้ข้างในอย่างสวย รังผึ้งดูหรูฮะ โลโก้ข้างในอย่างสวยนะ โลโก้ข้างในดูหรูมากเลยครับ ดูแบบ โอ้โห สวยมากอ่ะ ดูดีนะ พอใส่ปรับระดับได้ด้วยนะ ก็โอเคครับ เก็บหมดนะ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างหูนี่เก็บถือว่าเกลี้ยงเลยนะ อื้อหือ ไมโครโฟนเราสามารถปรับ ปรับด้านของมันได้ด้วยนะฮะ นี่ครับ แล้วก็ตัวรีโมทนะฮะ จะมีไฟนะครับ ดูดีๆ มีไฟด้วยนะฮะ ด้านข้างก็สามารถปัดปรับเล่นไฟได้ด้วยนะ อ่ะ เป็นเปิดและปิดนะฮะ เป็นเปิดและปิดโทษทีนะครับ ตัวรีโมทนะฮะ กดแล้วเป็นปิดโหมดแบบว่าประหยัดนะฮะ ประหยัดไฟหรือว่าเปิดให้มันเพื่อความสวยงามก็ได้นะครับผม เป็นลักษณะไฟ อาร์ จี บี นะฮะ วิ่งเรื่อยๆนะครับ โอเคฮะ ก็ถ้าใครสนใจยังไงก็ไปลองหาซื้อกันได้นะครับผม ในเว็บไซต์ของทาง Signo Thailand ก็มีจำหน่ายนะครับผม สำหรับตัว BREXXON นะครับ เอช พี แปดสามศูนย์ นะครับ เอช พี แปดสามศูนย์ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะฮะ ในก็อย่าลืมกดติดตาม Channel HelloRiki ด้วยนะครับผม ส่วนวันนี้ไปแล้วทุกคน บ๊ายบายครับ แล้วพบกันนะ